สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยรวยวันนี้นะ ผมจะพาคุณผู้ชมนะ ร่วมกับกลุ่มสตรีตำบลบ้านผือผู้นำชุมชนตำบลบ้านผือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านปลัดประจำตำบลท่านพัฒนาการพัฒนากรประจำตำบลนะฮะ แล้วก็ผู้นำทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านผู้นำกลุ่มสตรีต่างๆพาท่านไปร่วม นะเดิน ของหวานผู้เฒ่า เป็นตาแสบนะพี่น้องเด้อนี่
แซ่บ กินน้ำกันเด้อ
กินน้ำกันเด้อนี่ ของหวาน นะ ของหวานตายายให้กำลังใจเยี่ยมผู้ ป่วยผู้ติดเตียงผู้ยากไร้นะฮะวันนี้เป็นกิจกรรมดีๆนะครับไปดูบรรยากาศนะ และที่สำคัญที่สุดมีไฮไลท์คุณผู้ชมนะคุณยายบอกตัวเลขด้วยไปดูกันกันแล้วกันนะ ซื้อหยังซื้อหยัง
นกน้อยสืบเพ็ญ
นกน้อยสืบเพ็ญ
ค่ะ
เป็น เป็นจังไดวันนี้
ขอบคุณค่ะทุกทุกคน
อ่า
อ่ามาให้กำลังใจเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านนายกค่ะ ขอบคุณค่ะทุกทุกคนเลย เด็กน้อยเด็กน้อยเขาว่า เขาว่าเขาเคยเป็นลูกหนูนะเขาว่าให้ซื้อหนึ่งสี่เขาว่างี้
หนึ่งสี่ โอ้คุณยายบอกเลย
จังไหนก็บ่ฮู้เนาะ เขาบอกว่าเขาเคยเป็นลูกเขาว่าให้ซื้อหนึ่งสี่เด้อแม่เด้อเขาว่างี้
อ่าโอเค
ไปบ้านโบกไปบ้าน
รถนำโชควันนี้ก็มาหนึ่งสี่คุณยายก็บอกหนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อ
หัวละพา ผักตูบักเขือขิง
ดีใจไหมยายที่เขาเอานั่น ยายกล่าวขอบคุณเขาหน่อยหน่อย มีความรู้สึกอย่างไรบ้างยายที่เขาให้วันนี้
ดีใจ
ดีใจเนาะ
ดีใจ
ดีใจแห้ง ยายเคยได้รับกับเขาเยอะไหม
โอ้ยไปได้แล้วได้แต่ผ้าห่ม
อ่าได้แต่ผ้าห่ม
บ่เคยได้เขา
ก็ไม่เคยได้เขาคือนี่ ดีใจเนาะยายเนาะ
ดีใจจัง
อ่า
ดังถ่ายรูปคู่เนี่ย
นี่แหละนี่แหละภาพนี้ต้องขยาย
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
มองกล้องมองกล้อง
เอาเบาในหลังสุดท้ายอ้าวหน่วยงานพูด
ขอบคุณนะครับท่านปลัดอำเภอคนใหม่ของเรานะครับรวมทั้งท่านนายกนะครับอบตท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็โดยเฉพาะสตรีวันนี้เป็นแกนหลักเลยเนาะองค์กรสตรีเราเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยทั้งหมดเลย นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะของความห่วงใยนะครับซึ่งอำเภอเองนะครับท่านนายอำเภอท่านได้มอบหมายมอบหมายให้เป็นภารกิจหนึ่งในการแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับตำบลของเราตกเกณฑ์สองเรื่องในเรื่องของมิติของรายได้คนมีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับกับส่วนหนึ่งก็เป็นคนมีมิติเรื่องปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับซึ่งหลายๆหลังที่เห็นเหมือนบ้านหลังโตจริงไม่ใช่เพิ่งได้เพิ่งได้สร้างบ้านมาเนาะที่ก่อนนู้นก็สภาพก็ลำบากอย่างที่เห็นดังนั้นก็ขอขอบคุณทุกความร่วมมือทุกภาคส่วนเนาะที่ได้ช่วยกันส่วนในรายละเอียดก็จะได้นำขออนุญาตนำรูปสวยๆเนาะไปลงครับผม
อันตรายบางเบียด
เอาพ่อได้พ่อเขาเอง ท่านปลัดปลัดตำบลเรานะนี่
ครับครับ
ไปนำทางไงเย็นเป็นทุกข์คนเจ็บใดๆคนไข้ใหญ่มีอันตรายอย่าบังเบียดเด้อลูกเด้อ
ครับโอ้ยายอายุยืนยายให้ยายตาอายุยืน แข็งแรงแข็งแรงครับผู้เฒ่าต้องการสำนี่ละแข็งแรงอายุยืน
ไปค่ะไปดีเย็นเป็นทุกข์ เจ็บใดๆความไข้ใหญ่มีอันตรายอย่าบังเบียดท่าถูก
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยยาย
ยายให้จะให้รางวัลที่หนึ่ง
จ้า บ่พอเพื่อน ไป
ฟังหน่อยเป็นยังไงดีใจไหมวันนี้ ดีใจบ่
ดีใจบอกเราอ่ะบ่ได้ยินเลย
ดีใจครับดีใจเนาะอยากเมื่อปีที่แล้วก็ก็สร้างบ้านให้เนาะ
จ้า
ปีนี้ก็ทางหน่วยงานยังเอา เอ่อพวกอาหารพวกอะไรมาให้
จ้า
อืม
ขอบคุณ
ขอบคุณเนาะ
มากๆเลย
ตาอยากจะขอบคุณอะไรบ้างครับนี่ก็บ้านที่เขาสร้างให้เนี่ย
เออบ่มีหยังดอกมีแต่นี่แหละเพิ่นมาสร้างให้ไง
อืม
ให้นาตะกาก็มีเพิ่นมีแต่หัว
เป็นยังไงนอนสบายดีไหมตั้งแต่เขาสร้างบ้านให้เนี่ยดีกว่าเดิมไหม
ดีอยู่
ดี
นอนดี
นอนดีอ๋อ
แต่มันปวดตึง
คุณยายอายุจักปีแล้วเสมอ
เจ็ดสิบเจ็ดปี
เจ็ดสิบเจ็ดปี
เจ็ดสิบเจ็ดปีนี่
เออ
มุมปีนี้ก็แปดสิบแปดเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
ฮะ
โอ้ยพอเนี่ย
ไอ้พร
อ่า
สาธุอันนี้มันคนนี้คนเจ็บใดๆพ่วงไข่อย่างนี้เลยเท่าเอ้ยไปทางไหนให้จะตลอดปลอดภัยอันตรายบ้างเบียดไอ้ตลอดปลอดภัยแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุเนาะยังนะยาย
จ้า
ว่าไง ให้ยังให้ถึง
คือลอตเตอรี่
อ๋อ
เอาบุงเบอร์เอาบุงเลขหัวใจลอตเตอรี่จริง
อ๋อ